ไอ้เหี้ย
ว้า
ไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ยไอ้ เหี้ย
มาดิ
เฮ้ย จากแบทโมบิลเปล่าเจอแบทโมบิลกูโอ้ยโอ้ยโคตรไว เฮ้ยเดี๋ยวนะ
โอ้
โอ้ยไวจริงหนึ่ง
หนึ่ง
สองสามไป
สองสาม
ไป
แม็กไอ้รถรถแม็กรถแม็ก
เอาให้สุดมาดิเยอะด้วย
มา
มา
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
กูนี่มาแตง
เอ้ยไอ้กู กูฟอร์เลยไอ้กู
โอ้ยทำไมหลังๆแย่นบ่อยจังวะ
ไอ้เหี้ยเจอรถไถมันตะพีกูเข้าไป เฮ้ยโอ้ยโอ้ยคุมยากเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแรง
เอ๊ะวันมันซ้อนได้คนเดียว
ใช่ ใช่ เสาเอ้ย
ไม่รู้ลองดู
เฮียรถ speed drifter
อะไรอะกูคัด
กูคัด กูคัดเฮ้ยเฮ้ยเจี๊ย
<laughs> ไม่มีเพลงไอ้เหี้ย
กูคัดแม่งไม่เบรกอะ ไอ้เหี้ยกลัวกูจะเกินไหม
อ่ะ แรง
หารถแรงๆอ่ะลองขับไปดู
ๆมันก็มีคันเดียวแล้ว
มันยังมีตั้งหลายคันที่แรง
แต่อันไหนวะ
แต่กูเดี๋ยวกูเลือกเอง กูน่าจะถ้าเป็นกูกูจะเลือกคันที่ดู หน้าตามันดูจะแรง
ขึ้น
ไปไปจับเด็ก
<laughs>
ไปไปจับเด็กกัน ไปโกเลยเพื่อน
รถวิ่งไม่ออก
บอกไม่ถูกเลย โอ้ช้า โอ้
โอ้ จี ที เอ จี ที เอ
จี ที เอ จี ที เอ ถ้าไม่เอาหัวลงก็ไม่เป็นไร
ปุ้ง
เอาเป็นแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยเก่งเก่งเก่ง
โอ้ รถมันไม่บุบเลยอ่ะ
โอ้ ทำบุบมาดีกว่านี้ไอ้กว่าชนะ
อ่ะ
ไป
เพราะอะไร
ยังไม่ทันได้ไปถึง
มา
กูจะลองเอา เอฟ วัน หา เอฟ วัน กัน
เฮลมี
ได้ปะ
เฮลมีปรีด
เฮ้ยมีปลีดไอวันอันเดอร์วอเตอร์ อ๋อไอ้เหี้ยแรงเกินกูตก เฮ้ย ที่สูงตกบ่อยๆไอ้เหี้ย
ไปดิ
ดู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 กูจะเริ่มก่อน ดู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  กูจะเอาความสูงประมาณกลางๆเลย ไป
ความสูง ความสูงกลางๆ
ฮุบ โอ้ยเหี้ยอากาศธาตุแม่ง
เป็นไง
โอ้หมุนติ้วเลยลองลองดูลองดู
แต่ แป๊บนึง
เฮ้ยไอ้เหี้ยยังวิ่งได้ต่อด้วยไอ้เหี้ย
ขอตั้งหลักก่อน
ตั้งหลัก ไหนวะ เอฟวันพ่อ
เฮ้ย เอฟวัน โอ้เมีย วงโลกวงโลก
ไหนๆก็ขี่เครื่องบินละเฮ้ยคิดจะมงรับกูก่อนดิเย้ย
อืม เอา
รับกู
เอา กูรับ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 
เฮ้ยเฮียแล้วจอดโคตรเท่ เดี๋ยวรอกูขึ้นไปก่อน ไอ้เฮียนี่มันไอ้เฮียที่มันรถตำนาน Roblox นี่ว่ะ นี่ ไปเปิดกระโปรงรถมาเอ้ยกระโปรงรถ มาเปิดกระโปรงรถเครื่องบินมาไอ้เหี้ยกูพูดกระโปรงรถ
มึงขึ้นยังเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่งดิเห็นรถกูไหมเนี่ย
โอ้รถตำนานจัดเลยเฮีย
เนี่ยรอแป๊บเปิดกระโปรงรถแล้วเปิดเปิดกระโปรงรถเฮ้ย
มึงขึ้นดีๆ
มันมันก็ต้องเอารถไปด้วยไงด้วยความที่ เอ้ยเอ้ย ช่างแมงแล้วมาขึ้นนี่ก็ได้ กัปตันลุยเลย
เอฟวันเอฟวันไปแล้วนะ
เอฟ วัน F F เอฟ วัน มึงเป็นอย่างนี้เหรอวะ
เรื่อง ไชน่าแอร์
Welcome to China Airlines. Thank you for choosing the airline.
อะไรนะอะไร ไหน โอ้ เออกูต่อให้ไปก่อนเลยเอาเอาต่อให้ทำ
โอ้
เอ้ยเอ้ยแย่ละ เอ้ยแย่ละ แย่ละ
ประมาณแล้วมึงอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
ว้ายกูดึงก่อน
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไม่มีทาง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหยียบรถเลยกูไปแล้วเฮ้ย
ประมาณ ประมาณแล้วมึงอ่ะ ประมาณแล้วประมาณแล้วกูจะน่าเว้ย
ชนะเออความเร็วเท่าไหร่มึงอะ
สามสิบ
ว้ายกูยี่สิบเก้าจุดห้าเก้า
เนาะ
ศูนย์จุดหนึ่งวิ
ลองรถคันนี้ไม่เคยขับเลย มาหนึ่งสองสาม
ซ้ำ โคตรช้าไอ้เหี้ยกากจริงด้วยรถมึงอะ
มึงต้องฟังเสียงเว้ย
ทำไมอ่ะกูจอดรอเลยความประมาทไอ้น้องและกูก็ตัดหน้า
เฮียไอ้เหลวเว้ย
เฮ้ยมันคือการแข่งขันไอ้น้อง
เกิด
เดี๋ยวกูดิฟกลับก่อนนี่ดิฟไม่ดีกูตกไปแล้วไอ้ สองสาม เฮ้ย speed ต้นกูดีกว่าวะไม่แน่
มึงดูล้อรถมึงดิเฮียกูนี่รถไอ้เฮีย
ไอ้ กูนี่มันอาจารย์เลยนี่เมื่อกี้เลย ชิบหายแล้ว
ประมาท
ประมาทเลย ไอ้
เอ้ยรถรถบุรุษทางเอ้ย
เอ้ยมาแล้วจอดเทียบข้างจังหวะนี้ก็ชนเลย ไอ้ปาดหน้าไม่โดนวะ
กูเลี้ยวได้
ปาดหน้าเลย
เลี้ยวเร็ว เลี้ยวไม่ทันว่า
เรียบร้อยมีคนโดนอุบัติเหตุ ก๊อปพี่อะได้แค่นั้นแหละมึงอะความเร็วอะ ตัวก๊อปก็คือตัวก๊อป
ทำเมื่อไหร่อ่ะ
เฮ้ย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 ทำไมแรงตอนหลังเฮ้ยเฮ้ยมันเร็วเกือบเท่าเราเฮ้ยเร่ง speed
เฮียมันเปิดเทอร์โบ
เฮ้ยรอรอรอกูรอกูรอ
เอ้ยมันเปิดเทอร์โบอ่ะ
เอ้ยรอมันไม่มีเทอร์โบไอ้เหี้ยกูก็จะรอไอ้เขาเรียกว่าอ่อยให้สตือ
ไม่ยอมกูตาย หนึ่งสองสาม
สองสาม
ดึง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 
เฮ้ย ซื้อ
ดึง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 
ไอ้เหี้ยกูเร็วกว่าไอ้เหี้ย
อ๋อ อ๋อ
<laughs>